วันนี้น้องเชฟเล่นอะไรครับ
เลโก้ครับ
ต่อเลโก้เหรอครับ โอ้ได้เลโก้อะไรมั่งเนี่ย พี่เชนี่เลโก้อะไรอะเครื่องบินเหรอ
ใช่
มีอะไรบ้างอธิบายให้แม่ฟังหน่อยดิ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนั้นกำแพงน้องสร้างอันนั้นเชสร้าง
โอ้ มันพี่เชสร้าง มันกำแพง กำแพงอะไรเนี่ย โอ
ก็แพง
้มีหุ่นรบด้วย มีเรือ มีอะไรอีก
จะยิงไปทาง
ต่อรูปปั้นดีกว่า
ไหน
ต่อรูปปั้นด้วย
น้องเชฟสร้างอะไรกำแพงเหรอครับ อ๋อ กำแพงกั้นกันไว้
ติดกระสุน
อืมเลโก้เยอะเลย สามารถเล่นได้เรื่อยๆ อยากต่ออะไรก็ต่อใช่ไหมครับ มีหลายแบบ เราอย่าทำหาย เราก็จะได้เล่นได้เรื่อยๆครับ โอ้เฮลิคอปเตอร์อันใหญ่เหรอเชฟ
ครับ
มีแฟลตขี่ด้วย
มีคนขึ้นด้วยอ่ะ หันคนมาให้ดูหน่อย
The Fat
ใครขี่นะ
The Fat
โอ้ เชฟให้เดอะแฟตขี่นะ พี่เชต่ออะไรครับ
ต่อหุ่น ต้องหาแบบนี้ก่อน
ปุ้ม
บินไปทางไหน จะบินไปถึงไหน